ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ดิฉันนางสาวดวงเดือน แก่สำโรงครูกศน.ตำบลขามทะเลสอ ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมี่ยม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลขามทะเลสอ ตั้งอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านโคกแฝก หมู่ที่ ห้า ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวพรทิพย์ สุขอาราม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอขามทะเลสอ กศน.ตำบลขามทะเลสอได้นำนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงาน กศน.ขับเคลื่อนสู่ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมี่ยม พลัส โดยมีตัวชี้วัดในการประเมินทั้งหมด ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลขามทะเลสอได้จัดทำฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบสาม คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเอกสาร รูปแบบออนไลน์ พร้อมบันทึกผลหลังการเรียนรู้ มีระบบการช่วยเหลือและติดตามผู้เรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยแอปไกลเป็นต้น ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียน เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป เช่น โครงการอบรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สำหรับนักศึกษากศน.เป็นต้น ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากรายชื่อผู้มีสิทธิสอบจำนวน ยี่สิบ คน เข้าสอบ สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนจำแนกตามสาระ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่ง คนมีคะแนนสูงเป็นอันดับหนึ่งของกศน.อำเภอขามทะเลสอ เท่ากับ หกสิบสาม คะแนน โดยได้ระดับดีเยี่ยม สาม รายวิชาระดับผ่าน สอง รายวิชา ส่งผลให้ภาพรวม กศน.อำเภอขามทะเลสอ ผ่านเป้าหมายมาตรฐานของสำนักงาน กศน.จังหวัดนครราชสีมา ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด และได้รับพิจารณารับทุนการศึกษาจากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์โครงการ เก้าร้อยสิบ ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนจังหวัดนครราชสีมา ผู้เรียนเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด สูงสุดของ กศน.อำเภอขามทะเลสอ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ด มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วยกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน สูงวัยหัวใจว้าว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์จากงานผ้า กลุ่มสนใจหลักสูตรการถักเศษผ้ารูปแบบแฟนซี โครงการเรียนรู้แหล่งธรณีวิทยา และแหล่งวัฒนธรรมจีโอปาร์ค โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สามารถนำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิมเพิ่มมูลค่า คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และกลุ่มผลิตภัณฑ์งานผ้าบ้านพวงพยอม ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า บริการ ห้าดี พรีเมียม ระดับอำเภอ และเข้ารับการประเมินการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า บริการ ห้าดี พรีเมี่ยม พลัส ในระดับจังหวัด งานการศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับห้องสมุดประชาชนและบ้านหนังสือชุมชน ให้บริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ The Book Delivery โดยใช้ ไลน์ Official Account ในให้บริการประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของ กศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลขามทะเลสอ มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อม โดยยึดหลัก ห้า ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีชีวิตชีวา และมีความสุข ในการเข้าใช้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นต้น เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านต่างๆ เช่น ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการสถานที่ ด้านที่ สาม คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลขามทะเลสอ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี
ที่ ดิฉันได้ไปเรียนอ ออนไลน์ของกลุ่ม ศึกษานอกโรงเรียนของตำบลขามทะเลสอนะคะดิฉันก็ได้มาพัฒนาในกลุ่มผ้าของพวงพยอมหมู่บ้านของดิฉันนะคะอย่างเช่นการโฆษณาขายสินค้าทางออนไลน์ การโฆษณาขายสินค้าทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ได้ในกลุ่มของเพื่อนฝูงที่มี เฟซบุ๊กมีไลน์เราก็ได้เสนอสินค้าของเราไปทำให้คนในตำบลขามทะเลสอได้รู้จักกลุ่มผ้าของหมู่บ้านพวงพยอมมากขึ้นก็มีสมาชิกของแต่ละตำบลมาจ้างให้เราเย็บผ้าคลุมเก้าอี้เย็บกระเป๋าเย็บเสื้อผ้า แล้วก็ทำให้ศักยภาพของในหมู่บ้านพวงพยอมให้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้ขายสินค้ามากขึ้นมันก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
อะไรต่างๆหมดเป็นแสนสองแสนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะดิฉันนางณัฐธิดาแท่งทองหลางนะคะ
นะครับค่าทำ
ก็เป็นศิษย์เก่าของการ
เอกสารอะไรต่าง นะครับ
โรงเรียนศึกษานอกระบบกศนของอำเภอขามทะเลสอนะคะปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะคะตำบลขามทะเลสอนะคะ
ซึ่งปีนี้เนี่ย กำนันที่ นะครับจะส่งเข้าประกวด
ซึ่งเราได้ศึกษานะคะที่
น่าจะหนักกว่าปีที่แล้วอยู่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสามคน
การศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยกศนขามทะเลสอนะคะได้รับองค์ความรู้ต่างๆนะคะและที่สำคัญนะคะการศึกษานอกระบบ
ยังอยู่พาก็ได้ ประมาณ ไม่มีบทดูงานก็จะไม่ได้เนื่องจากไม่มีคนแข่ง ผมถอยก่อนไงถ้างั้น
ตามอัธยาศัยก็ให้ความรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เขาจะจ้างหมดอยู่แล้ว ถ้าผมอยู่ก็จ้างแสนหนึ่ง
ซึ่งนะคะเราเป็นผู้นำแล้วก็
เราก็บอกว่าไม่ไม่อยู่ดีกว่าว่าศึกษาทำไมเราก็วางตัว
สามารถที่จะ นำองค์ความรู้เหล่านี้นะคะไป
จะประชุมกันวันนี้
สื่อสารให้ลูกบ้านเรานะคะในเรื่องของปุ๋ยนะคะ
ประชุมกันวันพรุ่งนี้ กำนันไปถอนตัวก่อนอาจารย์วิบัติก็โทรมาบอกกำนันทำไมไม่สู้
ในเรื่องของปุ๋ยหมักนะคะธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะความพอประมาณความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันนะคะและองค์ความรู้ต่างๆนะคะ
วางตัวกันหมดแล้วหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนวางตัวกันหมดแล้วไปช่วยกำนันเต็มที่ ทำไมไม่สู้นะ หมดกำลังใจท้อถอยมีกำลังใจแม้แต่นิดเดียว
ซึ่งนะคะทางคุณครูกศนเองเนี่ยนะคะก็ให้ความรู้
นะครับ ทางไหนปีขึ้นมานี่สู้
ในเรื่องของปุ๋ยซึ่งในหมู่บ้านของเราเนี่ยสามารถที่จะไปทำปุ๋ยและใช้เองนะคะในครัวเรือนนะคะ
สู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ต้องสู้เพราะว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของอำเภอเรา
ทำให้มีรายได้นะคะ
ได้ไม่ได้ก็ว่าอย่างแต่ไม่มีปัญหาหรอก
เสริมจากการทำนานะคะ ก็ซึ่ง
นะครับ
ในหมู่ที่แปดบ้านน้อยพัฒนาของเรานะคะ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านไปด้วยสักคนหนึ่ง
ก็ได้องค์ความรู้จากกศน
ตำบลขามลองยกทีประวัติผู้ใหญ่สักผู้ใหญ่สักกำนันลองดูสักครั้ง
ไปสนับสนุนในเรื่องของ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ธรรมชาตินะคะ
นะครับเพราะว่ามันเกียรติศักดิ์ศรีของอำเภอเรา
ทำให้ ครัวเรือนของหมู่ที่แปดบ้านน้อยพัฒนามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
แต่คนอื่นเขาถามใครเขาก็ลง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิตภักดิ์แก้วมณี อายุ เจ็ดสิบแปด ปี เรียนกศน.อำเภอขามทะเลสอ เรียนชั้นประถมจนจบการศึกษาชั้นมัธยมปลาย คุณครูดวงเดือนแก่สำโรง เป็นครูสอนประจำชั้น แนะแนวให้ความรู้ดีมาก เมื่อเรียนจบชั้นสูงสุดที่กศน.แล้ว ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้สมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะศิลปศาสตร์ เอกไทยคดีศึกษา เรียนจบปริญญาตรี รุ่นที่ สามสิบเก้า นี้ และได้ลงเรียนคณะรัฐศาสตร์อีก
ด้านที่สี่ ภาคที่เครือข่ายร่วมใจส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลขามทะเลสอ จัดทำข้อมูลทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น มีภาคีเครือข่าย อาสาสมัคร กศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในระดับพื้นที่ดำเนินการวางแผนและจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา บูรณาการกระบวนการเรียนรู้ และจับประสบการณ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการทำงานกับ ภาคีเครือข่ายนะคะในมุมมองของนายอำเภอเนี่ยก็มองเห็นว่าครูอ้อมหรือครูดวงเดือนเนี่ยที่เป็นครูกศนนะคะประจำพื้นที่ตำบลขามทะเลสอเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเองนะคะส่วนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนของภาคเอกชนนะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่อยู่ในพื้นที่ตำบลคิดว่าเราทำงานได้ในหลายๆพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ทำในพื้นที่ตำบลและมีส่วนช่วยในบทบาทของฝ่ายปกครองเองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมอะค่ะประชาธิประชาธิปไตยนะคะการปกครองระบอบประชาธิปไตยในพื้นที่ เอ่อไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งเนาะในระดับ ทุกระดับไม่ว่าตั้งแต่ระดับหมู่บ้านเองระดับท้องถิ่นเองหรือระดับชาติเนี่ยคิดว่าครูอ้อมเนี่ยก็ได้มีส่วนสำคัญที่จะไปรณรงค์แล้วก็สร้างการรับรู้ความความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นมิติหนึ่งที่เห็นว่าน้องๆอ้อมเองเนี่ยก็ได้มาทำงานร่วมกับทีมปกครองนะคะแล้วอีกมิติหนึ่งที่เกี่ยวกับเอ่อยี่สิบกระทรวงที่เราจะต้องทำงานร่วมกันในระดับอำเภอเองเนี่ยเราก็จะมีทีมหรือกรรมการเนี่ยทีมขับเคลื่อนระดับตำบลซึ่งครูอ้อมเนี่ยก็ก็อยู่ในทีมอยู่แล้วนะคะยกตัวอย่างเราตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนครูอ้อมได้มีบทบาทสำคัญในการที่ไปเข้าร่วมฟังพี่น้องประชาชนเนาะว่าอยากเห็น ในแต่ละในแต่ละหมู่บ้านที่เรารับผิดชอบเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างเพื่อนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนพี่น้องมีความสุขสุขภาพดีกายใจดีและที่สำคัญมีมิติรายได้ที่เพิ่มขึ้นคิดว่าเนี่ยตรงเนี้ยพอเรารับฟังปัญหาครูก็สามารถที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะคะประกอบอาชีพให้พี่น้องเนี่ยในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการแปรรูปในเรื่องของอาหารเพิ่มมูลค่าถึงแม้ว่ารายได้อาจจะไม่มากแต่อย่างน้อยเนี่ยมันสามารถลด รายจ่ายของครัวเรือนได้
ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลขามทะเลสอ มีนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริง มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล และมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา การเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิเช่น นวัตกรรมการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน แอป Glide การส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ The Book Delivery ด้วยแพลตฟอร์ม ไลน์ Official Account และการสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาและให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิต การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ โอ โอ ซี ซี กศน.อำเภอขามทะเลสอ ทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพในทุกมิติ ทั้งการจัดการเรียนรู้ การสร้างสมรรถนะและทักษะการพัฒนากศน.ตำบล แหล่งเรียนรู้ การบริหารจัดการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ นำไปสู่การศึกษาตลอดชีวิต ภายใต้นโยบายของสำนักงานกศน.กศน.เพื่อประชาชน กศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ กศน.ตำบลขามทะเลสอ ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน กศน.ต้นแบบ ห้าดี พรีเมี่ยม พลัส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ